สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชนกมี สาม เทคนิค จะมา ช่วยให้คุณปลดล๊อคความรู้สึกไม่เป็นที่รัก ความรู้สึกไม่เป็นที่รักบางทีอาจจะเกิดจากปมในวัยเด็กนะคะ ตัวโค้ชเองนะคะ โตมาแบบไม่มีทั้งพ่อและแม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้โค้ชก็สัมผัสมาแล้ว ความรู้สึก ไม่เป็นที่รักนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะจะมีผลกับชีวิตของเราหลายๆอย่างเลยทีเดียว อย่างเช่นนะคะ เวลาคุณไปทำงานนะคะ หรือว่าไปใช้ชีวิตในสังคมนะคะ คุณจะรู้สึกว่า คุณเนี่ยอยากจะทำอะไรเพื่อคนนู้นคนนี้นะคะ เพื่อที่จะจะให้เขาเนี่ยมารักคุณนะคะ คุณเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเออคุณต้องพูดจาดีๆนะคะ กับคนรอบๆข้างหมดเลย เอาใจเขาไปหมดทุกอย่างนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณขาดความรักนะคะ แล้วคุณต้องการให้คนพวกเนี้ยเขามารักคุณ ถ้าเขารักคุณ คุณจะรู้สึกดีมากๆเลย แต่ไม่ใช่ทุกคนเขาจะตอบกับคุณอย่างที่คุณปรารถนานะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะฉะนั้น ตรงนี้วันนี้โค้ชนกจะฝากไว้ สาม เทคนิค ที่จะพาคุณนะคะ ไปเชื่อมต่อกับเด็กน้อยคนนั้นที่ขาดความรักนะคะ เทคนิคที่หนึ่ง โค้ชขอให้คุณ บอกรักตัวเอง คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ขอให้คุณบอกรักตัวเอง ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอมาก ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ เรา จะสู้ไปด้วยกัน เราจะทำทุกอย่างไปด้วยกัน ฉันจะดูแลเธอ เธอเป็นคนเก่งนะ เธอเป็นคนมีความสามารถ ฉันรักเธอในแบบที่เธอเป็น เธอไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ ฉันรักเธอในแบบที่เธอเป็น ฉันรักเธอ ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ บอกรักตัวเองแบบนี้นะคะ ในทุกๆวันนะคะ คุณผ่านหน้ากระจกนะคะ ก็ขอให้คุณบอกรักตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะใส่ข้อความ อะไรนะ ใส่ในมือถือค่ะ เป็น password นะบางทีเราก็ password ว่า บอกรักตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ใส่ password ลงไปเพื่อเตือนตัวเองว่าเออเราอะ connect กับตัวเองนะ เชื่อมต่อภายในกับตัวเอง บอกรักตัวเองนะคะ เสร็จแล้วมาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไร ให้กับตัวเอง เช่นทำอาหารหรือว่าหวีผมนะคะ ให้กับตัวเอง ก็ขอให้คุณเนี่ยสื่อสารกับเด็กน้อยในตัวของคุณนะคะ เด็กน้อยคนนั้นนะคะ ที่เขาขาดความรักนะคะ ขอให้คุณสื่อสารกับเขานะคะ ว่าคุณเนี่ยดูแลเขายังไงนะคะ และคุณรักเขามากขนาดไหนนะคะ ให้คุณทำแบบนี้อยู่สม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าเวลาที่คุณจะเอ่อออกไปเดินนะคะ ก็ ให้คุณเนี่ยพาเด็กน้อยคนนั้นไปเดินนะคะ แล้วก็ให้แบบ เชื่อมโยงกับความรู้สึกภายในค่ะ ว่าคุณเนี่ยจะดูแลเขานะคะ แล้วก็จะทำให้เขามีความสุขนะคะ แล้วก็จะดูแลเขาตลอดไปนะคะว่าคุณรักเขามากขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สอง ข้อที่สามนะคะ ให้คุณฝึกให้ของขวัญตัวเอง เวลาที่คุณทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณทำมันสำเร็จนะคะ เช่นคุณตั้งใจว่าคุณจะออกกำลังกายนะคะ แล้วคุณทำมันได้นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยรู้จักให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นซื้ออาหารอะไรที่ตัวเองอยากทานเป็นพิเศษนะคะ ให้ตัวเองนะคะ แล้วให้คุณน่ะ เชื่อมโยงกับเด็กน้อยนะคะ ในภายในของคุณนะคะ ว่าเขานี่เก่งมากขนาดไหนนะคะ แล้วเขาอ่ะทำมันสำเร็จนะคะ ให้รางวัลกับตัวเองนะคะ เล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็จะทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้โค้ชฝากไว้สามข้อ เรามาฝึกรักตัวเองกันค่ะ ถ้าเรารักตัวเองดีพอนะคะ มากพอ เราก็จะไม่ปล่อยให้คนอื่นนะคะ มามีอิทธิพลเหนือชีวิตเรานั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ